เห็นไหมมันซ่อนตัวอยู่ข้างล่างหมดแล้วเนี่ยมันซ่อนตัวอยู่เนี่ย เอาตัวมันตายแล้วจับมาใส่อันนี้เลยลูก อย่าไปต้อนมันออกมาแล้วก็
อยู่ตรงนี้สอง
ไปต้อนรัดกันไป ได้ไหมลูก
นกกรงมาตอดน้อง
นั่นไงนั่นไงตัวใหญ่ๆอยู่หน้าน้องทานน่ะนะ เร็ว เร็ว
ตัวใหญ่มาก
ฟ้ามาโน่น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 
พี่มาทางนี้
โน่นไงโน่นน่ะฟ้า
อยู่นี่อยู่ในนี้ใช่ไหม
เอาตัวกับน้องก่อนเอาตัวกับน้องก่อนให้มันได้กับน้องก่อน เร็วๆสิเร็วๆเร็ว
ได้เหรอ ปลาเยอะมาก ป้าพี่ไปจับตัวใหญ่อยู่เร็วๆไปพี่ไปดักทางนู้นน้องดักทางนี้
เอาเร็วๆสายธารเร็วๆเร็วๆเร็วไปเร็วไปเร็ว ได้เร็ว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  ไหนยืนนิ่งๆกันให้มาถ่ายรูปหนูกัน อ่ะ
อยากใส่รองเท้าบูท นี่ไงอีกตัว
มันก็จมน้ำมันก็เดินไม่ได้ เขี่ยมันออกมาแล้วก็ตักเอานั่นฟ้าเนี่ยนะลูกนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ เห็นไหมนั่นน่ะอยู่ตรงหนูเอาไม้เขี่ยนั่นน่ะนั่นแหละจิ้มไม้ลงไปตรงนั้นทางหลังถอยหลังไปนั่นแหละนั่นแหละเตือนตัวกุ้งแล้วน่ะ เห็นไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่ ไอ้ฟ้ามาจับตัวใหญ่
ได้ไหม อย่าทำแรงเดี๋ยวให้น้ำมันจะขุ่นนะเอาไปจับตัวใหญ่คนละทางกับน้องลงไป เห็นไหม
จับตัวใหญ่กับน้องก่อน
เออซ่อนเอา ได้ไหมลูก
ไม่มาสักทีอ่ะมันอย่างเงี้ย ทำไมเขี่ยอยู่ในนี้
ค่อยๆเดินน้ำมันขุ่น
ว่ายน้ำวิ รออ่ะ
มีไหมล่ะข้างหลังดู
สายธารด
เจออีกตัวนึงูนี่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 แต่ข้างหลัง
รัดนุ่นไปจับกับพี่สายธารนุ่นน่ะพี่ฟ้านุ่นน่ะ เห็นไหมลูก นี่ใต้นั่นสายธารเห็นไหมนั่นน่ะไปรัดคนละทางกับพี่ฟ้าน่ะ
อยู่ไหนอ่ะ